วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านก็ อ่าจับปลาช่อนได้นะปลาช่อนนาเนาะปลาช่อนนาก็ตัวไม่ใหญ่นะฮะประมาณสักเป็นโลนะมั้ง ก็เอามา อ่าเผานะเออเผาเผาแบบบ้านๆนะปลาช่อนเผาเผาเกลือนะปลาช่อนเผาเกลือ อ่าปลาช่อนเผาเกลือนะครับเนี่ยดูสิ เออวันนี้ อ่าวันหยุดเนาะ วันหยุดก็ หาอะไรทำแล้วก็จับได้ปลาช่อนนะ ตัวก็ประมาณสักอ่าโลนะฮะโล โลนิดๆน่าจะโลนิดๆนะ อ่าก็ตัวใหญ่เหมือนกันโลนิดๆก็ เอามาทำปลาช่อนเผาเกลือ กินกับส้มตำนะ ก็ถือว่าเป็น วิถีชีวิตนะวิถีบ้านๆนะครับ วิถีบ้านๆปลาช่อนเผาเกลืออ่า เผาเกลือทานนะทานไฟ อืม ก็ค่อยๆเผาไปนะ ก็ไม่ต้องเร่งรีบเพราะเวลาเราไปซื้อเขาเนี่ยเนาะ อะไรก็แพงไปหมดปลาช่อนตัวขนาดนี้ถ้าเราไปซื้อก็ สองร้อยกว่าบาทอ่าน่าจะสามร้อยนะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ถ้าไปกินในร้านอาหารก็น่าจะตกไปที่สี่ร้อยกว่าบาทนะ สี่ร้อยกว่าบาทนะครับปลาช่อนอ่า อ่า ขนาดปลาช่อนเฉยๆเราไปซื้อก็ตกไป โลกว่าๆนี่ก็ร้อย ห้าสิบหกสิบอ่าร้อยห้าสิบหกสิบบาทแต่ถ้าอยู่ในร้านอาหารก็ตกไป สามสี่ร้อยนะครับก็ ถือว่า เรามาทำกินเองก็มีความอร่อยนะ อ่าอยู่ใต้ต้น พยุงนะ อ่าก็ เผาปลาช่อนนะ เผาปลาช่อนอยู่ใต้ต้นพยุงอ่าดูบรรยากาศแล้วกันนะครับใครที่เห็นแล้วก็โอ้บางคนก็อาจจะอิจฉาบางคนอาจจะโอ้อยากจะทำเหมือน อาจารย์บ้าง อยากจะเป็นเหมือนอาจารย์บ้างอ่าอยากจะมีชีวิต เหมือนอาจารย์บ้างอ่าบางคนก็อาจจะโอ้อยากจะมีที่มีทางบางคนอาจจะมีเวลาอ่าอยากบอกว่าโอ้อยากมีเวลาจังเลยนี่เวลาไม่มีเลย อ่าเวลาแค่น้อยนิด หยุดไม่กี่วันก็จะต้องทำงานแล้วบางคนก็ไม่ได้หยุดอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราพูดไป พูดมานะบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ย หาเงินเก็บเงินเก็บทอง มีเวลาเก็บเงินเก็บทองซะก่อน จะค่อยว่างค่อยหยุดว่างั้นนะค่อยว่างค่อยไปพักผ่อนว่างค่อยไปเที่ยวอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเรารอนั่นนะ ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมพร้อมด้านการเงินพร้อมด้านเวลา อ่าพร้อมด้านอ่าเพื่อนฝูง อ่าพร้อมด้านสถานที่พัก อ่าพร้อมเรื่อง รถลาแล้วก็เงินทอง แล้วก็หายากนะครับ ถ้าเราจะหาเวลาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปแล้วว่า ความสุขของคนเหล่านั้น มัน รีบทำเรามีเวลา เราให้รีบทำให้รีบลงมือ เราอย่าผลัดวันประกันพรุ่ง เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวก่อน เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยว่างก่อน เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยมีเงินก่อน เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยมีลูกก่อนค่อยไปท่องเที่ยวหรือว่าบางคนโอ้ยแต่งงานก่อนค่อยไปท่องเที่ยว สุดท้ายไม่ได้ทำสักอย่างนะ <laughs> เออสุดท้ายไม่ได้ทำสักอย่าง บางคนอาจจะมีโรคมีภัยเบียดเบียน บางคนอาจจะ มีเรื่องมีราว บางคนอาจจะไปเจอเคราะห์กรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งอนาคตนะฮะเราไม่สามารถที่จะบอกได้ อ่าอนาคตเราไม่สามารถที่จะพยากรณ์ได้นะว่าเราจะเป็นอะไร เราจะเป็นยังไง เราจะอยู่แบบไหน เราจะมีสุขภาพที่ดีได้เห็นลูกเห็นหลานอยู่หรือเปล่า เราจะมี สุขภาพที่ดีได้เห็น ความเจริญเติบโตของลูกหลาน เราจะ สุขภาพแข็งแรง ได้อยู่ได้เห็น ให้ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่อะไรต่างๆเหล่านั้นนะอันนั้นก็คือเป็นความคาดหวังนะอ่าเป็นความคาดหวังของเราเองนะ ว่าอนาคตต่างๆเหล่านั้นเราไม่แน่ไม่นอนหรอกครับเราไม่สามารถที่จะบอกได้ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ว่าเราจะอยู่ได้หรือเปล่าเราจะอยู่ถึงหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกตลอดเวลาว่า ความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอนนะแม้แต่คนที่อายุน้อยๆทุกวันนี้ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บคนที่อายุน้อยๆทุกวันนี้ก็มีอันเป็นไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรา อยากทำอะไรให้รีบลงมือทำเลยครับที่ไม่ผิดศีลธรรมไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นไม่ก่อความรำคาญให้กับผู้อื่น ไม่สร้างปัญหาให้กับบุคคลอื่น อย่างที่บอกไปแล้วว่าชีวิตนั้นเต็มไปด้วย ความเสี่ยงนะชีวิตทุกวันนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงเรื่องของการเดินทางสัญจรการคมนาคม เกิดอุบัติเหตุ ทะเลาะเบาะแว้ง แย่งชิง หรือว่าโรคภัยเบียดเบียน มากมายนะ นั่นคือความเสี่ยงในแต่ละช่วงของชีวิตคนเรานะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเวลาอะไรต่างๆนะก็รีบทำไปเถอะครับอย่าไปรอวันประกันพรุ่ง อย่าไปว่าโอ้มันต้องพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเพราะในโลกนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าเรารอความพร้อมนะสุดท้ายเราจะไม่พร้อมอะไรเลย <laughs> เพราะฉะนั้นความสุขนะ อ่าบางครั้งมีเงินมีทองร้อยล้านพันล้านก็สร้างความสุขแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ มีเงินหมื่นล้านแสนล้านก็สร้างความสุขแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ มีที่เป็นร้อยไร่พันไร่ก็สร้างความสุขแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ มีเงินเดือนเป็นแสนเป็นล้าน ก็สร้างความสุขแบบนี้ไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวเราเลือกนะ ความสุขอยู่ที่ตัวเราเป็นคนนิยามว่าความสุขนั้นนะเป็นอย่างไรบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยมีความสุขก็ได้ทำงาน มันก็ทุกคนแหละครับ มีงานมีการทำก็ถือว่าเป็นความสุข เพราะ งานการก็เป็นเครื่องบ่งบอกถึงการทำงาน บ่งบอกถึงศักยภาพ บ่งบอกถึงคุณภาพชีวิต และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืองานนั้นมันก็ทำให้เรานั้นนะได้ พัฒนาทั้งร่างกายสติปัญญา แล้วก็พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา แล้วก็เป็นความ challenge ความท้าทายอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนความสุข ก็คือเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจ เรื่องของการได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเออมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่มนุษย์เราไม่สามารถที่จะซื้อหาด้วยเงินทองได้ ไม่ซื้อหาด้วย เวลาเวลาได้ ไม่ซื้อหาด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ได้ ไม่สามารถที่จะซื้อหาด้วยตำแหน่งได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ อยากจะฝากนะว่าความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน ความสุขของคนเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ได้ เราอย่าเอาคนนั้นคนนี้ไปเปรียบเทียบกับตัวเองนะ เพราะถ้างั้นเราก็จะเป็นบ้าเป็นบอไป เราก็จะทำให้เราสติเลอะเลือน สติฟั่นเฟือน อ่าบางคนนั้นเป็นโรค วิตกจริต อ่าวิตกจริตคิดว่าเขาจะเก่งกว่าตัวเอง คิดว่าเขาจะเด่นกว่าตัวเอง คิดว่าเขาจะต้องรวยกว่าตัวเอง เขาจะต้องมั่งคั่งกว่าตัวเอง เขาจะชนะตัวเองอะไรต่างคิดไปเองฮะ จริงๆแล้วนั่นแหละคือเรา เป็นโรควิตกจริตนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะ คิดอะไรเยอะ คิดแค่วันนี้ทำให้ดีที่สุด แล้วก็หาเวลาให้ตัวเองบ้าง ชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จพลังให้ตัวเองบ้าง เพราะชีวิตนั้นมันสั้นนักนะ เพราะชีวิตนั้นมันสั้นนักนะครับ เพราะเราอย่าไปคิดว่าโอ้ยรอวันประกันพรุ่งหรือว่ารอพรุ่งนี้ก่อน รอวันมะรืนก่อน รอปีหน้าก่อน สุดท้าย ชีวิตก็ไม่ได้มีความสุข ชีวิตก็ไม่ได้ทำตามที่ฝัน อ่าเนี่ยคือ อยู่ใต้ต้นพะยุงเย็นๆนะ เผาปลาช่อนนาใส่เกลือ อ่า เผาปลาช่อนนาใส่เกลือ เพื่อที่จะกิน เนี่ยฮะตัวมันเริ่มนะ อ่า ถ้าบางคนอาจจะบอกโอ้ตัวมันใหญ่มันเริ่มมาเผาเกลือทำไมอาจารย์เราไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลย ก็แล้วแต่ความคิดความอ่านนะครับ เพราะว่าเรา อ่า ก็ทำมาหมดแล้วนะ ก็ทำมาหลายอย่างแล้ว วันนี้ก็จะ เผาปลาช่อนนาใส่เกลือ แล้วก็ ปากปลาช่อนเนี่ยนะ เราอย่าลืมนะครับ ต้องเอา อ่าตะไคร้กับใบมะกรูดนะ ใส่ด้วยนะครับ มันจะทำให้เกิดความหอมนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะฮะ อ่า ใบมะกรูดกับตะไคร้ เป็นเครื่องดับคาวที่ดีเลยครับ สวัสดีครับ ทุกคนขอให้มีความสุข